พี่เอก น้องหิว
ไปกินข้าวไป ตอกไข่ลงไปในกระทะให้มันดังซูซา ทอดไฟอ่อนๆนะ เรียกกล่อมน้องนอนหน่อย นอน ปัด
น้องนอน
ห่มผ้า เข้าไป
นอนนอน
ให้มิดคอ แล้วนอน ตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้
แล้วนะแล้วครับตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับโทษที
ตื่นขึ้นมา มาดู stream มีคนบอกให้ปลุกว่าเขาจะจะหลับ เอาไปทำเสียงปลุกรับรองตื่นทั้งบ้าน ไม่น่าใส่หูฟังเลยพี่เปิดไมค์ยังไม่ได้ยินอะไรเลยอ๋อหูดับ